แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณ สอง ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท รับเงินคืน สอง บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการซื้อ เช่นเติมเกม หนึ่งพัน บาท ลดทันที สองร้อยห้าสิบ บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้มเติมปุ๊บเข้าทันทีต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปสักแป๊บวันนี้พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้เนาะผมก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับผมนะอัปเกรดสกินนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมนะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนั่นเองนะครับกดไลค์เนี่ยไม่เสียตังค์นะทุกคนนะแล้วก็กดเนี่ยมันเสียเวลานิดเดียวแล้วก็กดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไปดู สอง คลิปด้วยนั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นรีวิวเอฟเฟกต์สกินฟรียกเซิร์ฟลีเลน่าเสือสมิงหรือว่ากิจกรรมแจกสกินสูงสุดระดับ Ultimate นะครับผมก็สามารถตามไปดูใน สอง คลิปนี้ได้นะครับก็สรุปรายละเอียดกิจกรรมไว้แล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมในกิจกรรมนี้ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนะครับเราเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมตรงนี้นะครับและเรานะครับไปรับของฟรีกันก่อนนะครับผมนะก็คือกิจกรรม login ตรงนี้นะครับแล้วก็มีกล่องอันนี้นะครับผมนะกล่องนี้ก็น่าจะเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับลุ้นสูงสุดเนี่ยห้าสิบชิ้นส่วนเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มี ยี่สิบ สี่สิบ นะครับผมนะโอเคยังไงขั้นต่ำเนี่ยก็คือได้ ยี่สิบ อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะก็ลองเปิดดูครับผมเยอะสุดก็ห้าสิบอ่ะโอเคอันนี้ผมได้มา ห้าสิบ ชิ้นเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับเท่ากับว่าเราได้ฟรีมา ห้าสิบสอง ชิ้นแล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีภารกิจคูปองอันนี้เราก็เติมไปก็มาเก็บตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีของในร้านค้าตรงนี้อีกนะครับที่เราสามารถเออมาลองซื้อลองสุ่มกันได้นั่นเองนะครับเนี่ยเราก็ใช้เหรียญทองซื้อก็ได้เหรียญทองผมว่าทุกคนมีกันเยอะอยู่แล้วแหละกดซื้อไปเลยแบบนี้นะครับผมเนี่ยแล้วเราก็มาลุ้นดูอีกทีนี่เห็นปะได้มาอีกสิบหกเหรียญนะครับผมในเหรียญทองนี้ก็ถือว่าค่อนข้างฟรีนะเพราะว่าเหรียญทองอ่ะตอนนี้ของใครที่เล่นมานานเนี่ยเหรียญทองแทบจะเป็นแสนขึ้นหมดแล้วนะครับอยู่อย่างผมเนี่ยมีต้องหกแสนเหรียญคือใช้แค่ ห้าพัน บอกเลยว่าจิบจิบเลยได้เลยนะครับเก็บแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสุ่มตรงนี้อีกนะทุกคนนะก็ตรงนี้เราต้องเข้าไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนนะว่ามันเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูหน้ากิจกรรมก่อนนะครับผมไปกันเลยโอเคครับผมในกิจกรรมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับกิจกรรมอัปเกรดสกินนะครับผมนะก็มีตั้งแต่ Heroic Limited เนี่ยอัปเกรดได้เป็น Legend Limited ส้มนะครับแล้วก็ Legend Limited ส้มนะครับอัปเกรดได้เป็นสกินระดับ Ultimate นะครับก็มีรับ login นะครับรับฟรีสูงสุดเนี่ยห้าสิบนะครับผมแล้วก็ login ทุกวันเนี่ยได้วันละสองเหรียญนั่นเองนะครับสามารถพิเศษใช้เหรียญทองซื้อได้นี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาจนถึงวันที่ ห้า เมษายนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้ากิจกรรมเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะตรงนี้กติกาก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้แทบจะไม่ต้องบอกเลยเนาะส่วน skin เนี่ยสามารถมาไล่หาดูก็ได้เลยนะครับเพราะว่า skin เนี่ยโหโคตรเยอะนะครับแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเออเราจะต้องเข้าใจกับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งครับผมนะให้เรานะครับหา skin ที่เราอยากได้นั่นเองนะครับแต่แนะนำนะครับว่าอย่าไป refresh เยอะนะทุกคนนะก็คือเราอาจจะเจอ skin นี้ที่โดนใจแล้วแล้วเราบอกอุ้ยเอาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยวนกลับมาใหม่เนี่ยมันจะเสียดายคูปองในการ refresh มากๆเลยเราเจอ skin ไหนที่เราคิดว่าเอ้ยอยากได้แล้วอะไรอย่างนี้ให้เรากดไปเลยนั่นเองนะครับมันจะจำกัดนะครับเราสามารถอัปเกรดได้แค่สิบ skin ต่อ ไอ ดี เท่านั้นนั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีคูปองเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก คูปองนะครับส่วนตัวที่อยากจะมาหาวันนี้นะครับก็คือ skin ของ แวน Ultimate นั่นเองนะครับผมนะก็ลองดูนะว่าเราจะเจอ skin Ultimate ตัวไหนบ้างนะครับ refresh ไปครับผมนะคือแบบตรงนี้มันต้องวัดดวงจริงนะอ้าวเจอเลย แบบนี้เจอเลยหวานเจี๊ยบสิครับ แบบนี้หวานเจี๊ยบบอกเลยนะครับผมนะผมจะตรงนี้เราต้องมาดูนะครับว่า skin ไหนมันโอเคกว่านั่นเองนะครับสำหรับแวนตอนนี้ผมเจอสอง skin เลยนะก็คือแวนใช้ limited ส้มอัปเกรดเป็น skin Ultimate หรือจะใช้ legend ตรงนี้อัปเกรดเป็น skin Ultimate แต่คูปองเนี่ยมันจะแตกต่างกันนั่นเองนะครับผมนะก็ใช้ limited ส้มเนี่ยถูกกว่าใช้เหรียญน้อยกว่านะครับ legend ใช้คูปองมากกว่าใช้เหรียญมากกว่านั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับผมนะผมก็สามารถซื้อ skin นี้ได้เลยนะทุกคนนะแค่เราเสียคูปอง สี่ร้อยสามสิบแปด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับเท่ากับว่า skin นี้นะครับเราใช้ไปในงบ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คูปองนะครับซึ่งถามว่าถูกกว่าครั้งแรกที่มาไหมมันถูกกว่านะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อในราคาที่ลดนะจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเกิดไม่รวมกิจกรรมอื่นๆที่เราสามารถที่จะไปสุ่มได้นะครับอย่างเช่นไอกิจกรรมกดห้าคูปองอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะได้ถูกกว่านี้เราก็มากดเป็นอันนี้นะครับก็ใช้แค่ สี่ร้อยสิบสี่ คูปองบวก หนึ่งร้อยสี่สิบ คูปองนะครับก็เป็นเอ่อห้าร้อยสี่สิบสี่ คูปองนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าตรงนี้นะครับเราสามารถไปอัปเกรดหาหินเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผมโดยการที่เราไปสุ่มเนาะเดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มไปดูนะครับว่าแบบไหนมันคุ้มกว่านั่นเองนะครับก็สุ่มนะครับผมนะมาที่ตรงนี้เนาะนี่เห็นปะมันจะมีเหรียญอัปเกรดแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะใช้เก้าคูปองนะครับสุ่มได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่สามเหรียญนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเรานะครับจะขาดทุนไปหนึ่งคูปองนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่ามันใช้สอง สองคูปองในการซื้อนั่นเองนะครับแต่อันนี้เราเท่ากับว่าเราซื้อเหรียญละสามคูปองนะครับผมนะก็ต้องมาลองลุ้นดูเนาะว่ามันจะได้ไม่ได้นั่นเองนะครับขออนุญาตลองสุ่มไปสักห้าอันละกันนะครับลองลุ้นดูนะครับห้าอันนี้ก็เมื่อกี้เท่าไหร่วะ สี่สิบห้าคูปองนั่นเองนะครับผมนะดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ไปครับผม สี่สิบห้าคูปองได้มาเอ่อสามสิบสองเหรียญนั่นเองนะครับเมื่อกี้ได้สามสิบสองเหรียญสี่สิบห้าคูปองใช่ไหมทุกคนนะก็มาลองดูนะครับว่า เอ่อสามสิบสองเหรียญเมื่อกี้เราขาดทุนหรือเปล่านะครับสามสิบสองเหรียญต้องใช้ทั้งหมดหกสิบสี่คูปองนะครับเท่ากับว่าสุ่มแบบกล่องนี้เมื่อกี้ผมคุ้มกว่านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวลองสุ่มไปอีกรอบนึงนะครับเอาสักสิบกล่องไปเลยรอบนี้เก้าสิบคูปองนะครับผมนะจัดไปครับ ไปครับผมเก้าสิบคูปองดูดิจะได้กี่เหรียญนะครับตับโอ้ยเก้าสิบคูปองได้สามสิบสี่เหรียญอันนี้น่าจะ <laughs> อันนี้อันนี้น่าจะขาดทุนนะครับโอ้โหเก้าสิบคูปองนะครับซื้อเองในราคาหกสิบแปดนั่นเองนะครับเป็นไงก็อย่างให้รู้นะครับผมมาลองสุ่มให้ดูนะครับแต่จริงซื้อเป็นแพ็คแบบนี้อาจจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับเนี่ยมันการันตีเลยนะครับเนี่ยอยากได้เหรียญเงินเยอะก็เอาอันนี้นั่นเองนะครับเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วนะคือผมไปสุ่มแบบนั้นทำไมอันนี้เสียแค่เจ็ดสิบเก้าคูปองเองนะครับได้สามสิบเหรียญนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็ถือถามว่าถูกไหมสามสิบเหรียญเจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับแต่ว่าเราได้สีทองมาด้วยไงเนี่ยเห็นปะแต่ว่ามันก็ขาดทุนสำหรับบางคนที่อยากจะได้สีเงินไงก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะลองมาลุ้นดวงกันได้นะครับโอเคครับผมนะก็เจอแล้วนะครับแวนนะครับผมใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะยืนยันครับผม ปรับนะครับผมเรียบร้อยนะครับอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับต้องย้ำกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเราอัปเกรดไปแล้วนะครับ skin limited ส้ม skin นี้นะครับจะหายไปเลยได้เลยนะครับโอเคครับผมนะพอได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับตรงนี้ก็บอกกับท่านผู้ชมได้อย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับว่าใครนะครับที่ต้องการแบบใช้เหรียญสีเงินนะทุกคนนะก็คือซื้อแบบในร้านค้าไปเลยนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องไปสุ่มหาเหรียญนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรใช่ไหมทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมไปสุ่มหาเหรียญแบบเมื่อกี้เนาะเท่ากับตอนแรกผมเนี่ยต้องเสียแค่ห้าร้อยเก้าสิบสี่คูปองนะครับเสียคูปองเพิ่มในการซื้อเหรียญไปเลยไม่ต้องไปหาสุ่มนะครับก็หมดแค่นั้นมันก็ได้ถือว่าคุ้มแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อในราคานี้มันก็เหลือแค่ห้าร้อยสี่สิบสี่คูปองเองนะครับแต่ถ้าเกิดผมไปสุ่มหาเหรียญแบบเมื่อกี้เนาะเท่ากับว่า skin นี้นะครับผมซื้อในราคาหกร้อยสามสิบเจ็ดคูปองนะครับซึ่งถามว่ามันถูกกว่าราคาที่มันลดไหมมันถูกกว่านะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมซื้อตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ต้องไปสุ่มหาเหรียญเพิ่มเนี่ยมันถูกกว่านี้เยอะมากๆถูกอีกเกือบเป็นร้อยคูปองเลยนั่นเองนะครับเราสามารถเอาไปสุ่มหา skin อื่นๆได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คือสมมติว่าใครที่จะซื้อนะครับกดมาแบบนี้นะครับนี่เห็นไปทุกคนนะแค่เนี้ยเราเสียหนึ่งร้อยคูปองนะครับแล้วเราก็ซื้อ skin นี้อีกนะครับผมนะนี่ทุกคนเห็นไหมเขาเราต้องใช้เหรียญทองเพิ่มอีกก็ใช้เก้าสิบ เก้าสิบคูปองนะครับเราก็จะเสียแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบคูปองเราได้ limited ส้มตัวนี้เลยซื้อแบบนี้ไปเลยคุ้มกว่าเลยนะครับอย่างเช่น skin นี้ผมคิดว่าคุ้มผมก็แลกให้ดูแบบนี้เลยได้เลยนะครับนี่เห็นปะแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดนะครับเดี๋ยวลอง refresh หาอีกสักหน่อยละกันเพราะว่าเหรียญเงินมันยังเหลืออยู่ไงเผื่อแบบมีถูกๆแล้วอันไหนดีๆก็เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับผมนะขออนุญาต refresh ไปอีกหน่อยนึงให้ทุกคนได้ดูอ้าว refresh ไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย งง อ๋อ มันช้า หรือมันช้าใช่ไหม <laughs> โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ refresh เยอะผมคิดว่าเดี๋ยวเสียคูปองไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับผมเอาว่าเป็นแค่นี้พอนั่นเองนะครับ พอหอมปากหอมคอผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าซื้อแบบไหนคุ้มกว่านั่นเองนะครับผมนะโอเค ส่วน skin ก็รับไปเลยครับผมเรียบร้อยนะครับ ได้แวนมา หนึ่งตัวนะครับแวน Ultimate นะครับแล้วก็ skin ของแอนเนตนะครับผม skin limited ส้มเนาะนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมนะเป็นไงแล้วก็ได้กรอบแวนมาด้วยนะครับผมนะก็ได้รับของรางวัลครบหมดนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบบ้างนะครับให้คอมเมนต์คำว่าชาเขียวนั่นเองนะครับผมนะเออใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.